อ๋อซ่อมกระเป๋ากระเป๋าด้วยใช่ไหมของนักเรียนมีไหมฮะ
ของหนูสามตัวที่เอวสามสิบสี่
อันนี้มาแก้เอวเหรอครับ
เอวเข้า
เอวเข้า
สามสิบสี่เลย
อ้วนใช่ เริ่มเป็นสาวค่ะ
เริ่มเริ่มเริ่มรักษาหุ่นหน่อยไง
เอาเอาแค่นี้นะอ๋ออทว
ผ้าขาดเราต้องทำให้เขาไหม
อืม
ไม่มีแล้วพี่
มีทั้งรองเท้าทั้งกระเป๋าเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนใหญ่เป็นคนที่มี ฐานะไม่ค่อยดีเนาะ ก็เลยไม่ซื้อใหม่อย่างนั้นป่ะฮะ
ก็ถ้าซื้อใหม่มันใบละ ตกประมาณเจ็ดแปดร้อยบาท
กระเป๋าเนี่ยนะฮะ
ครับแต่ถ้ามาซ่อมเนี่ยก็อยู่ประมาณไม่เกินร้อยร้อยหนึ่งมั่งอะไรเงี้ย
อืม ไม่ถึงร้อยบ้างอะไรเงี้ยนะ รองเท้าก็เหมือนกันใช่ไหมฮะ
แก้วนี้กูให้มึงเตือนเพื่อสิ สิได้ให้อภัย คนที่เคยบอกลา กูนี่บ่ต้องโซดา
ดึงได้เห็น
ส่วนบิ๊กเซอร์กูสิเอา
เห็นไหมน่ะ
เห็นเห็น
เป็นน้ำตา กูมึงกินกับกูให้ลืมคนที่ใจร้าย ห้องไป บ่มีผู้ใดเข้าใจมึงตามกู ในความรู้สึกดี คือทิมมันเป็นจังได ปักใส่หน้าแข้งเลยหมู่คิด